ก็เอาหลังหลังหน้าฝนทุกอย่างซ้ำใหญ่ครับผม เช็คนายกเซ็นแล้วยืนยันนายกเซ็นแล้วใช่แล้วานนายกอะเซ็นไปอยู่ห้องคลังเขาเก็บเก็บเช็คอยู่เดี๋ยวเรากันเลยเอาพวกเราต่อตำรวจไปดูนะครับสนับช่วยเหลือที่สุทัศนสามารถหกหมื่น สองพันห้าสองพนาก็นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับก็อันนี้ก็ถือว่าอบตในนานายกฟีดานะฮะและคณะผู้บริหารนะก็ได้อนุมัต